ขอโทษนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Res ci Sing แล้วนะครับ หรือว่าต่อเขียว นี่ก็มีอะไรมานำเสนออีกแล้วสั่งมา เงินมันเหลือ ของมา ฮะเอาไหมนะ ของมา อ๋อ อะไรครับเนี่ยดูนะ จะเป็นอะไร แกะดูเลย เจ๋ง โอ้ จริงเลย โอ้ baby โอ้ baby จะเป็นยังไงมาเนี่ย เขาแพ็คมาดีมากทุกคนนะ Baby คุยไปดูกันนะ คือท่อเลยอยู่ได้นะมันคือท่อนั่นเอง โอ้โห แพ็คมาโคตรดีอ่ะ บ้าตาย โอเค เงียบเราก็ได้แล้วครับ บ้าเปล่าเนี่ย เอ้ย ท่อคันไหนอ่ะแบบนี้มาแบบนี้เป็นท่อคันไหนอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกัน เก็บก็ได้เลย แม่งแกะโคตรยากเลย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องขันมันเป็นน็อตตรงนี้อยู่นะเป็นเบอร์ 10 ขันให้แน่นก่อน เนี่ยทายถูกนะใคร นี่ Rc ร้อยนั่นเอง โอ้ย ไม่ผิดหรอก เชื่อมสวยนะครับ แต่ว่ามีรอยหลอกนิดนึง ก็ถือว่ามาตรฐานดีครับ ถือว่าดีอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย
A few moments later.
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ใส่ท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ป่ายางธุรกิจนะครับ รถแรกของผมเองนะก็นี่ไปดูเลยใส่ท่อโอ้โห แม่ง โก้ตรงไหนวะอยากรู้อยู่ลาวๆอยู่ รู้ไม่ได้อะ นี่ อันนี้เป็นท่อสั่งตีพิเศษนะทุกคนนะ นี่อย่างสวยตังหมดกระเป๋าเลยครับน้องๆลูกเดิมเลยท่อตีอ่ะโอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ เฮ้ยน้ำมัน เต็มคาบูนะเดี๋ยวเราก็ต้องล้างนะพอดีพาไปลงต้องมา <laughs> คือลงน้าไปซัดเบ็ดอะไรพวกนี้นะ อยากฟังเสียงไหม ฟังกันเลยไปมามันเป็นเสียงเดินเบาของมันนะคือว่า ดังเสียงก็หวานอยู่นะทุกคนนะนี่ เสียงหวานอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวลองดูตอนเบิ้ลดูนะ โอ้โหเสียงดังมากทุกคนนะ สุดยอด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  เดี๋ยวลองพาไปเซตดูนะ เชื่อมาทุกคนนะ สุดๆทุกคนเยี่ยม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 เดี๋ยวเรากันนะ โอ้ ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ อันนี้เสียงดีถูกๆครับตัวนี้ไม่ถึง2,000นิดๆไม่ถึง2,000นะตอนเนี้ย ดู งานก็ สวยอยู่นะทุกคนนะ ก็ไม่แพงมากครับตัวนี้ ก็สบายสบายชิวๆเลยนะทุกคนนะก็ เดี๋ยว ถ้ามี อะไรอะไรเด็ดๆมา หรือไม่เด็ดก็ได้ผมลงเพจในสายอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายลงอีกแล้วครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ